สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีนะครับที่nico nextdoorนะครับผมอยู่กับผมtachitmantree chanelนะครับ ไอ้ มาฮอบจ้า อยากใส่ทรงมาฮอบจังเลยอ่ะ พี่ทำไมโหดจังอ่ะ หนีเร็วผีมา คิวเทพอ่ะ ไอชิปหายผีหน้าขาวมา โอ้ไว้ไว้ทำกูไม่ได้ว่ะไว้ไว้เฮ้ยเออหน้าปากดีโอ้โห ไม่หน้าปากดีเลยเรา ไป ไปละไปผีอยู่ไหนผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน มาเด้นะไอ้ผีโง่ ผีหน้าจมูกแมว ไป ไปดิไป ไปไปดิเจยไปเออเกือบติดประตูตาย เราไม่ได้อยู่ห้องนี้เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มความสนุกให้กับท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่กำลังดูคลิปนี้ มาดีผีมาดีใช่ มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว มาดิวิ่งทางนี้ก่อน ขอดื่ม ขอดื่มไอ้ผีหน้าขาวไม่กลัวหรอกตำนานตำนงตำนานอุ้ยเกือบตาย เกือบตายแล้วไงเรา เกือบตายแล้วอ้า ผีนี่มันจะมาอะไรกันนักหนาเนี่ยไปสักทีชาย เฮ้ยอย่าลอกหรอกอย่าหลอกเรียบร้อยเพื่อนเราโดนลากไปกินแล้ว เราโดนผีลากไปกินแล้ว แม่ดีไม่รุ่นแม่ได้จัดไป เฮ้ยเพื่อนอย่าไปใกล้ประตูดิโหประตูพังบอกแล้วอย่าไปใกล้ เพื่อนเราเออฉันตายแป๊บ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยเรียบร้อย วิ่งสิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปใกล้ประตูกันดิเพื่อนเดี๋ยวก็โดนลากไปกินเหมือนคนต่างๆยังไม่ได้บทเรียนเหรอ ไอผีโซนิกมันยังไม่หวาเออประตูปิดได้เลยดีแล้ว มาไม่ได้หรอกโว้ยมา โว้ต้องหามุมสนุกมา นี่นะครับผม เข้าไปดีกว่าทางนี้เฮ้ยอย่าปิดประตูดิคนจะมาใช่ เสียงไอติมวอลบอก เมื่อกี้เสียงรถไอติมวอล ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันไม่ใช่ไอติมวอลแล้วมันเป็นผีมากกว่า นั่นไงผีเต็มเต็ม ผีมาจังหวะนี้ผีมา ไอ้เหี้ยประตูปิด ไอ้เหี้ยประตู ประตูปิดประตูปิดโอ้โหประตูปิดไม่นะประตูปิด นั่นไงผีโซนิกเอาไปดีรออะไรไปดิครับไปดิครับ แบ่แบ่มาไม่ได้เว้ย ดีนะประตูเปิดทันเกือบตาย เออคือไม่ได้เออสำหรับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับถือว่าเกมนี้ก็สนุกนะครับผม